คลิปนี้นะครับจะพามาชม Toyota รุ่นใหม่ Toyota Yaris Cross เกรดรุ่น หนึ่งจุดห้า HEV Premium ขุมพลัง Hybrid ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครที่กำลังมองหารถที่ความประหยัดน้ำมันและมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน รุ่นนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ บอกเลยต้องชอบแน่ๆ สวัสดีครับ ผมอ้นวรพจน์ผู้ฝึกสอน Toyota คลิปนี้นะครับผมพามาชม Toyota Yaris Cross เกรดรุ่น หนึ่งจุดห้า HEV Premium มาเริ่มดูดีไซน์กันเลยครับ ด้านหน้านะครับออกแบบกระจังหน้ากันชนหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามดูสปอร์ตลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับด้วยชุดไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน มาพร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มาพร้อมระบบ Follow Me Home และยังสามารถปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าได้ถึง ห้า ระดับด้วยกันนะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ สอง ตำแหน่งด้วยกัน และในส่วนของขุมพลังไฮบริดนะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ให้การขับขี่ที่ดีอัตราเร่งอย่างต่อเนื่อง และยังให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรอีกด้วย แรงก็ได้ประหยัดก็ดี เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะครับล้ออัลลอยปัดเงาสี two-tone นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับในรุ่นพรีเมียม รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด เป็นยางที่ให้การยึดเกาะถนนที่ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับมีโลโก้นะครับสัญลักษณ์คำว่า HEV นะครับบ่งบอกว่าเป็นรถยนต์ไฮบริด กระจกมองข้างนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ยังปรับและพับเก็บไฟฟ้าอีกด้วย และยังมีระบบความปลอดภัยแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะครับอย่างระบบ บี เอส เอ็ม ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับเวลามีรถอยู่ในบริเวณมุมด้านท้าย แล้วก็ยังมีระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับเตือนขณะถอยหลังนะครับถ้าหากถอยหลังเนี่ยแล้วมีรถวิ่งตัดด้านท้าย ก็มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างเช่นเดียวกัน ดีไซน์ด้านข้างนะครับก็มีการตกแต่งนะครับคิ้วขอบประตูนะครับโครเมียมให้ดูหรูหราพรีเมียมนะครับและในรุ่นนี้นะครับก็มีการติดตัวราวหลังคานะครับเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งรองรับ rack นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็ระบบประตูนะครับรุ่นนี้เป็นแบบกุญแจ smart key นะครับมีระบบ Smart Entry นะครับทำงานทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถรองรับการเติมน้ำมันได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ นะครับก็ถือว่าให้ความประหยัดน้ำมันได้อย่างมากเลยนะครับด้านท้ายนะครับไฟเริ่มจากตัวชุดไฟท้ายเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็ยังทำให้รถคันหลังเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนอีกด้วยนะครับ เสาอากาศรุ่นนี้นะครับให้มาเป็นแบบครีบฉลามนะครับแล้วก็มีการติดตั้งสปอยเลอร์ที่มีดีไซน์สวยงามดูสปอร์ตลงตัว มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับติดตั้งมาให้ และยังมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับกล้องมองภาพด้านหลังติดตั้งมาให้ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายนะครับให้มาสองตำแหน่งด้วยกัน ระบบความปลอดภัยด้านท้ายเนี่ยก็มีให้ครบครันนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในด้านห้องสัมภาระด้านท้ายกันครับ ตัวนี้ฝาท้ายนะครับยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับยังเป็นแบบแมนนวลแต่น้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างเบานะครับเพราะว่าตัวฝาท้ายเนี่ยมีโช้คที่ช่วยผ่อนแรงตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมีแผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายนะครับสามารถดึงนะครับมาปิดใช้งานให้มันเป็นสัดส่วนแบบนี้ได้ แล้วก็บอกว่าห้องสัมภาระเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันดีๆอย่างเช่นเราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีใส่ เก็บของอย่างอเนกประสงค์นะพวกรองเท้าหรือสัมภาระต่างๆเนี่ยก็สามารถวางไว้ด้านในนี้ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในตัวของเบาะหลังเนี่ยก็ยังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อีกด้วยเพิ่มพื้นที่ในการใส่สัมภาระได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับ ภายในตัวนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำแผงประตูนะครับมีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาและโครเมียมแล้วก็มีการบุวัสดุแบบบุนุ่มให้ตัวแผงประตูเนี่ยดูหรูหราดูพรีเมียมดีนะครับแล้วก็ วัสดุนะครับเบาะนั่งเป็นเบาะหนังเบาะคนขับเนี่ยผู้ขับขี่นะครับจะเป็นไฟฟ้าสามารถปรับได้แปดทิศทางส่วนเบาะผู้โดยสารนะครับจะเป็นแบบธรรมดานะครับยังไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อครับภายในนะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์นะครับสวยงามมากๆออกแบบได้สวยงามลงตัวมากๆนะครับแฝงความสปอร์ตไว้ในตัวด้วยดูกว้างขวางแล้วก็สบายตา มาตรวัดนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาดเจ็ดนิ้วแสดงผลได้สวยงามแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังตัวนี้พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับมีทั้งปุ่มควบคุมในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ควบคุมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่และยังสามารถปรับได้สี่ทิศทางอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น ดันออกนะครับเข้าหาตัวสูงหรือต่ำนะครับสามารถปรับได้ตามความถนัดของแต่ละบุคคลเลย เครื่องเสียงนะครับรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นแบบจอใหญ่เลยนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมองเห็นกันชัดเจนเลยทีเดียวและยังรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายไม่ต้องใช้สายให้วุ่นวายเกะกะแล้วนะครับเครื่องปรับอากาศรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นแบบออโต้และนอกจากนี้นะครับยังมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รับรองว่าอากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยบริสุทธิ์สะอาดแน่นอนครับผม ถัดลงมานะครับก็ยังมีช่องต่อไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับช่อง ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง Type C หนึ่ง ช่องนะครับสะดวกสบายนะครับสามารถชาร์จแบตมือถือเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยรุ่นนี้นะครับตัวระบบ Push Start ก็ให้มานะครับใช้งานสะดวกสบายมากๆไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทรถหรือดับเครื่องนะครับก็ใช้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส หัวเกียร์นะครับตกแต่งด้วยการหุ้มหนังนะครับแล้วก็สีดำเงาแล้วก็โครเมียมดูสวยงามพรีเมียมดี แล้วก็ยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับให้มาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็พร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติหรือเบรกโฮนะครับให้มาในรุ่นนี้ด้วยถือว่าครบครันดีทีเดียวเลยในเรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบายถัดมานะครับก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ให้บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยสองตำแหน่งด้วยกันแล้วก็จะมีช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลางนะครับรุ่นนี้นะครับในเกรดพรีเมียมก็ยังมีการติดตั้งนะครับตัวกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับเป็นหลักฐานเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยติดตั้งมาให้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการรับประกันด้วยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมถือว่าออปชันเนี่ยให้มาครบครันเลยและในเกรดพรีเมียมนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยก็มีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึงหกตำแหน่งด้วยกันและยังมีระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง Toyota Safety Sense มาให้อีกด้วยไม่ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เอ ซี ซี ที่ทำงานได้แบบถึง All Speed นะครับในทุกย่านความเร็วแล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี เอ และยังมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค ซี และยังมีระบบไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี และยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัวและระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีถือว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยให้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับมั่นใจได้เมื่อขับรถคันนี้รับรองว่าปลอดภัยแน่ๆครับมาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะครับมีพื้นที่เหลือเลยไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom นั่งสบายดีแล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ยังมีช่องต่อไฟนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ให้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง มีที่เท้าแขนนะครับให้กับผู้โดยสารด้านหลังสามารถดึงลงมาได้ถ้าไม่เท้าแขนก็สามารถวางแก้วน้ำได้สองตำแหน่งนะครับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีฟังก์ชันนะครับให้ใช้งานเนี่ยสะดวกสบายเลย และทั้งหมดนี้คือ All New Toyota Yaris Cross เกรดรุ่น หนึ่งจุดห้า HEV Premium บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ สนใจชมรถและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ